รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Tech Talk เทคโนพาคุยครับ เริ่มต้นเรื่องแรกกันเลยนะครับ กับเรื่องของดินเทียมจากขยะเปียกครับ ดีจริงๆฮะตามมาด้วยการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวอย่างรวดเร็วครับ และการฟื้นฟูการประมงในจังหวัดที่ประสบภัยสึนามิครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Tech Talk เทคโนพาคุยครับ
Tech Talk
พูดกันทุกเรื่องต่อเนื่องทุกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะนายหิมครับ
ครับผมนพดลครับ
ครับผมนะฮะแน่นอนนะครับว่าเรามาเจอกันแบบนี้ครับเราจะพูดกันต่อเนื่องอย่างที่บอกกันไปเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีรวมจนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับรายการ Tech Talk ของเรานะครับก็จะมีเรื่องราวนะฮะวันนี้ที่อาจารย์อยากจะนำมาฝากกันนะครับ
เราพูดกันหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะ อย่างเช่นพวกพลาสติกพวกกระป๋องอลูมิเนียมต่างๆเราเคยนำเสนอท่านผู้ชมมาหลายครั้งละหลายนวัตกรรมละแต่คราวนี้เนี่ยนวัตกรรมที่เราจะมาพูดกันคราวนี้เนี่ย
ครับ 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 ครับ
เป็นนวัตกรรมที่เป็นขยะที่ส่วนใหญ่เรามักจะมองข้ามพวกขยะเปียกต่างๆ
ครับ
เศษอาหารต่างๆ
ก็ไม่มีนะฮะส่วนใหญ่เขาก็เอาไปทำน้ำหมักนะฮะบางทีก็เอาไปหมักไว้เอาไปทำเป็นปุ๋ย
ทำเป็นอาหารหมู
บางคนก็เอาไปทำข้าวหมู
นะครับแต่งานวิจัยครั้งนี้นะครับ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าของขยะเปียกที่เราว่าตัวนี้ให้มันมีค่ามากยิ่งขึ้น
อ๋อเพราะเป็นข้าวหมูเขาคิดถูกอะเนาะ
และ ครับและลักษณะของรูปลักษณ์ของผลผลิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าดินเทียม
เขาเอาขยะเปียก ไปทำเป็นดิน
ครับเป็นดินเทียม
มันจะทำเป็นดินเทียมได้ไงอาจารย์ในเมื่อมันก็เป็นขยะทำได้จริงเหรอ
ได้จริงไม่เชื่อไปรับชมกันเลยครับที่ลาดกระบังนี่เองครับ
อ๋อเหรอทำได้จริงเหรออาจารย์
จริงครับ
โครงการวิจัยนี้นะครับแรกเริ่มเนี่ยเกิดจากประเด็นเราพบเห็นการทิ้งขยะ ประเภทขยะเปียกเนี่ยจำนวนมากนะครับ จากในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ่อกำจัดขยะหรือแม้กระทั่งในถังขยะสำหรับเทศบาลต่างๆที่เขานำมาทิ้งนะครับจากบ้านเรือนทั่วๆไปเนี่ยฮะมันจะส่งปัญหาก็คือมีกลิ่นนะครับแล้วก็เป็นบ่อเกิดให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคก็เลยเกิดแนวคิดที่เราจะทำการพัฒนาเพื่อแก้ปัญหา ให้สามารถที่จะนำขยะเปียกพวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมหรือชุมชนรอบๆข้าง ตัวเครื่องจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ 4 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือตัวถังที่ใช้รองรับในส่วนของขยะเปียกนะครับ ซึ่งตัวถังเนี่ยจะสามารถมีลิ้นปิดเปิด เพื่อดึงในส่วนของขยะเปียกให้ตกลงบนสายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพานเพื่อลำเลียงในส่วนของ ขยะเปียก ให้เข้าสู่ตัว หม้อสำหรับตัวบดอัดนะครับ เพื่อที่จะทำการย่อยในส่วนของครั้งแรกนะครับ ในส่วนของวัตถุที่มีความแข็งนะครับ ให้มีความอ่อนนุ่มนะครับ จากนั้นก็เครื่องก็จะทำการคัดแยก ส่วนของน้ำนะครับ ออกจากส่วนของกาก นะครับ ตัวนี้ ก็โดยหลักๆของตัวเครื่องใหญ่จะเป็นการคัดแยกเสียเป็นส่วนใหญ่ ครับผม กลิ่นจะหอมหอมหวนนิดนึงครับ เบื้องต้นเราก็จะเทเข้าไปนะครับ เครื่องนี้ก็จะทำการแยกนะครับ กากก็จะลงร่องนู้นฮะเป็นตัวย่อย เมื่อทำการคัดแยกในส่วนของกากแล้วก็น้ำออกมาแล้ว เราจะมีการบดคร่าวๆนะครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการ บดอัดเพื่อย่อยให้เป็นเม็ดสำหรับใช้ประโยชน์ในส่วนของ เป็นดินเทียมนะครับ เราก็จะมีส่วนผสม เป็นสูตรต่างๆ จากนั้นเราก็จะนำมาเข้าเครื่องฟอร์มตัวเป็นเม็ดดินนะครับ เมื่อได้เม็ดดินก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย หรือนำไปตากแห้งเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวดินเทียม แล้วก็ทำเป็นชุดเพาะชำเล็กๆสำหรับการเรียนรู้สำหรับเด็ก ก็ได้ ก็จะมีลักษณะของกระบวนการคร่าวๆครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดคุณทิมดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับไอ้วัสดุต่างๆก็คือให้ช่างเชื่อมอะไรง่ายๆมาออกแบบผลิตภัณฑ์ไอ้เครื่องจักรตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับในความคิดเห็นผมก็คือ
อืม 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 ครับ
มันเป็นการปลูกจิตสำนึกเด็กๆเลยนะครับว่าให้เรารู้จักการแยกขยะ
ครับ อืม เออเนาะ
อย่างเช่นเศษอาหารที่กินเหลือเนี่ย
ครับ
ไปไว้ทำอะไรมันเยอะมาก
เออ บางคนก็
เป็นเด็กๆเขาก็ไม่รู้
ถ้าเกิดโรงเรียนผมสมัยก่อนนะอาจารย์คุณก็จะมีคุณครูหนึ่งเก็บนี่แหละ
อืม เออ
เอาไปให้สุนัขจรจัด
อา ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องนี้ทุกโรงเรียนนะคุณผู้ชมลองคิดนะว่าทุกโรงเรียนเรามีเครื่องนี้วางอยู่เนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไร
ใช่ อืม อืม
เศษอาหารขอให้แยกกระดาษทิชชู่ออกแยกพลาสติกออกเอาไปเท
พวกหลอดอะไรพวกนี้ ใช่ครับ
ลงในถังเนี้ยเทรวมๆกันไว้แล้วสักพักนึงก็จะมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งเอาไอ้นี่มาเท
ใช่
ออกมาเป็นเม็ดดินเอาไปปลูกต้นไม้เอาไปทำเป็นปุ๋ยรอบๆโรงเรียนก็ได้
อืม นะครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วสิ่งที่น่าสนใจของ นวัตกรรมตัวนี้คือ เขามีการ ปรุงแต่งดินเทียมตัวนี้เนี่ยสามารถไปผสมกับดินแท้ก็ได้นะทำให้ดินแท้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้น
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เหมาะสมกับการปลูกในพืชแต่ละชนิดยัง
ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหมฮะอาจารย์ครับ
ได้
อืมไม่เหม็นฮะอาจารย์
เออ
เออกลิ่น
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ก็เหมือนดินธรรมดาฮะไม่ได้เหม็นแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะฮะ
นิดๆครับ ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือในการปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็คือแต่ละชนิดเขาก็ต้องการสารอาหารที่มันแตกต่างกันนะครับซึ่งดินตัวนี้เนี่ยตอบสนองตรงนั้นได้
ครับ อาหาร ครับผม อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
เหรอฮะ
ก็คือตอนนี้ดินที่เราได้เริ่มทำนะครับ ก็คือได้มาจากเศษอาหาร แล้วก็มาทดสอบโดยการผสมกับไอ้เจ้าตัว อินทรีย์วัตถุอื่นๆ แล้วก็ตัวปุ๋ยคอกอื่นๆนะครับ ตามแต่พื้นที่ที่เหมาะสม อาจจะมีวัสดุอินทรีย์อื่น เช่นแกบ เช่นขุยมะพร้าวร่วมเข้าไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยมีประมาณ 5 สูตรนะครับ แล้วก็แต่ละสูตรตอนนี้ก็คือเราตรวจสอบคุณสมบัติของดินนั้นว่ามันมีตัวปริมาณแร่ธาตุประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีไนโตรเจนเท่าไหร่ ฟอสฟอรัสเท่าไหร่ โพแทสเซียมเท่าไหร่ แล้วก็มีคุณสมบัติอื่นๆของดินก็คือพวก ค่าการนำไฟฟ้า ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ค่า ดัชนีการงอกของเมล็ด ค่าไอ้เจ้าตัวการย่อยสลายที่สมบูรณ์ของตัวเนื้อวัสดุอินทรีย์นั้นๆ น่าจะผ่านมาตรฐานแล้ว ก็คือสามารถที่จะ มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเอามาปลูกพืชได้ เฟสต่อไปตัวนี้ก็คือเราจะเอาดิน 5 สูตรนั้นเนี่ยมาทดลองปลูกกับไอ้เจ้าตัวพืชผักสวนครัว ซึ่งสามารถที่จะปลูกได้เองที่บ้าน เช่นมะเขือเทศ เราก็จะทดลองดูว่าดินสูตรไหนที่จะเหมาะกับมะเขือเทศ
หลังจากที่สามารถนำไป เพาะปลูกในเบื้องต้นเพื่อ เพิ่มคุณค่าของดินนะครับแล้วก็นำมาเพิ่มมูลค่าให้กับเป็นโครงการขนาดเล็กสำหรับโรงเรียนได้เรียนรู้แล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับตัวขยะเปียกนะครับก็โดยการสร้างเป็นชุดคิดจำลองในการเรียนรู้เพาะปลูกพืชอินทรีย์ในครัวเรือนขนาดเล็กให้กับเด็กนะครับตัวบรรจุภัณฑ์ของเรา ก็จะมีแบ่งเป็นในส่วนของพืชต่างๆนะครับก็จะมีเมล็ดพันธุ์อยู่ ในตัวเนื้อดินนะครับก็จะมีในส่วนของกวางตุ้งผักกาดเขียวผักบุ้งนะครับตัวนี้ ซื้อไปสามารถที่จะนำไปเพาะปลูกได้เลยนะครับเป็นการส่งเสริมการขายสำหรับเด็กนะครับเป็นเหมือนกับการโปรโมชั่นก็คือเด็กเขา สามารถที่จะนำไปขายตามสถานที่ต่างๆหรือออกตามรถโชว์ต่างๆได้นะครับเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่า ตัวของโรงเรียนเนี่ยได้มีการนำโครงการนี้มาต่อยอดนะครับก็โดยการสนับสนุนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในการนำเสนอตัวบรรจุภัณฑ์สำเร็จรูปสำหรับโครงการสำหรับเด็กครับก็จะเน้นการ corporate ความรู้สู่ชุมชนนะครับโดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
อื
เป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากเลยนะฮะ
จากขยะเปียกๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคือตัวเครื่องจักรเนี่ย
ครับ โอ้ ครับ
มันก็สามารถปรับปรุงปรับแต่งได้ให้เหมาะกับพื้นที่ในแต่ละ
ครับ
ท้องที่
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดแบบโรงเรียนนี้พื้นที่เล็กหน่อย
เลยนะครับ เออใช่
ก็อาจจะใช้เครื่องเล็กหน่อยโรงเรียนนี้ใหญ่หน่อยก็จะ
สายการผลิตอาจจะเล็กหน่อยอะไรเนี้ยครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็ คือถ้าเกิดเรามองในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่ในโรงเรียนเด็กถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าเมื่อทานข้าวเสร็จปุ๊บอาหารเหลือ
อืม เท
เททิ้ง
อืม
น้ำขวดน้ำเหลือ
เก็บแยก
แยกไปแยกมาเพราะฉะนั้นคือผลผลิตต่างๆเหล่านี้เราจะได้มี
อืม
รีไซเคิลกลับมาค่อนข้างเยอะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการปลูกฝังวินัยให้คนไทยเรารู้จักการแยกขยะ
อืม ครับ โอ้โหอันนี้ปลูกฝังมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเราก็ยังต้องปลูกฝังต่อไปเด็กๆพวกนี้แหละครับที่จะเป็นอนาคตต่อไปนะฮะที่เขาจะสามารถแยกขยะได้นะครับผมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต่อให้มีถังขยะเรียงกัน4ใบ
อืม ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ อืม
บางทีเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทิ้งอันไหนตรงไหนถูกต้องไหมอาจารย์
<chuckles> บางทีก็มึนครับ
บางทีก็มึนเหมือนกันแต่รอบนี้เนี่ยนะฮะเด็กๆเขาได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กนะอย่างเนี้ยน้องๆชั้นป
ครับ
.5 เนี่ย
ครับ
นะฮะอย่างน้อยเขาก็รู้แล้วว่าต้องแยกขยะเพราะแยกขยะมันทำอะไรเอามาทำเป็นดินได้
อืม ครับ
นะครับผมเอามาปลูกต้นไม้ได้แล้วน้องๆก็จะมีความสุขกับการได้ปลูกต้นไม้ด้วย
ใช่
วิชาเกษตรจะเป็นวิชาที่น่าเรียนมากขึ้นฮะ
ครับ